การรายงานผลงาน ด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาการอ่านและการเขียน ประโยคสื่อสาร วิชาภาษาไทย โดยใช้บอร์ดเกมบันไดงู ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โดย นางจิราพรทองระมน ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านหนองผือค่ะ ความสำคัญของผลงาน ภาษาและการรู้หนังสือ เป็นทักษะที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการเรียนรู้และการพัฒนาชีวิตสู่ความสำเร็จ
โมโต้หายไป ตอนแรกนาวีไป
การอ่านอย่างคล่องแคล่วและเข้าใจความหมาย
หาดูบนชั้นของมุนา
จะนำมาซึ่งความรู้และส่งเสริมให้เกิดการคิดวิเคราะห์ค่ะ
มาลีกับมุนาเป็นเพื่อนกัน
แนวคิดทฤษฎีหลักการที่นำมาใช้ในการผลิตผลงาน แนวคิดทฤษฎีเกี่ยวกับ Active Learning Active Learning หมายถึงกระบวนการจัดการเรียนรู้
พี่เบสิกใส่เลยพี่เบสิก จ้าระวังสายนะคะ
แบบกระตือรือร้นตามแนวคิดการสร้างสรรค์ทางปัญญา
มีสมาชิก3 คน
ที่เน้นพฤติกรรมการเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นสำคัญ
มีเด็กหญิงสายบัวศรีมงคล และสวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงดาบุญราค่ะ
เพื่อช่วยให้ผู้เรียน สามารถเชื่อมโยงความรู้หรือสร้างความรู้ให้เกิดขึ้นในตนเอง
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงณธิดาสายจันทร์ค่ะ
ด้วยการลงมือปฏิบัติจริง ผ่านสื่อหรือกิจกรรมการเรียนรู้
สวัสดีค่ะ
จุดประสงค์ของผลงาน เพื่อพัฒนาการอ่านและเขียนประโยคสื่อสารในชีวิตประจำวันได้ถูกต้อง
เลี้ยงกระต่าย มีอยู่
เป้าหมายของผลงานนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านหนองผือค่ะ กระบวนการผลิตผลงาน โดยใช้วงจรคุณภาพ PDCA ขั้นที่ 1 การศึกษาสภาพปัญหากำหนดเป้าหมายวางแผนการทำงาน และกำหนดกิจกรรมการเรียนรู้ ขั้นที่ 2 การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้และสื่อการสอน เน้นกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก โดยการใช้เกมเป็นฐาน ขั้นที่ 3 การตรวจสอบ ประเมินผลระหว่างการทำกิจกรรมในห้องเรียน และประเมินผลหลังการเรียนรู้ ขั้นที่ 4 การปรับปรุงแก้ไข ออกแบบกิจกรรมให้ครอบคลุม จัดกลุ่มนักเรียนให้เหมาะสม พัฒนาสื่อ และแบบวัดผล เพิ่มกิจกรรมให้หลากหลายค่ะ ผลการดำเนินงาน ผลที่เกิดขึ้นตามจุดประสงค์ นักเรียนได้พัฒนาทักษะการอ่านและเขียน
น่าสงสารหมาจรจัด สัตว์หน้าฝน
และมีระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทยที่สูงขึ้น
ใครจะทน สกปรกรกเหลือหลาย
นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่
ขนมอมแมมนั่นคือเครื่องแต่งกาย
3 สามารถอ่านและเขียนประโยคสื่อสารผ่านร้อยละ 70
คนผลักไสเพราะหนวกหู น่า เศร้าจริง
ประโยชน์ที่ได้รับ นักเรียนได้เรียนรู้ประโยคสื่อสารแต่ละชนิดจากการใช้นวัตกรรมพัฒนาการอ่านและเขียนประโยคสื่อสาร
อืม ถูกต้องค่ะ
ด้วยบอร์ดเกมบันไดงู นักเรียนได้รับความสนุกสนานผ่อนคลาย เกิดความเพลิดเพลินในการเรียนรู้ จนนักเรียนเกิดความสนใจในบทเรียนมากยิ่งขึ้นค่ะ
เอาอ่านไหมไม่เคยจะอ่านไหม
ประโยชน์ที่ได้รับด้านครูผู้สอน
เออ
ครูผู้สอนได้มีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ เพื่อนำความรู้ที่ได้รับมาพัฒนาการสอนให้เหมาะสมกับนักเรียน
ผิด <laughs> เมื่อไหร่ไงคะเมื่อไหร่ต้องประโยคอะไรลูก เมื่อไหร่รถไฟจะมาถึงสถานีใช่ไหมเมื่อกี้น่ะ
โดยคำนึงถึงความหลากหลายของผู้เรียน
ประโยคคำถาม
ขอขอบคุณท่านภัทราวดีเตชะวันโต ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองผือ ที่ให้การสนับสนุนเกี่ยวกับการจัดทำนวัตกรรม มีการติดตามดูแลให้คำแนะนำเพื่อปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่องต่างๆ รวมไปถึงแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ในการพัฒนานวัตกรรมค่ะ ขอขอบคุณคณะครูที่มีส่วนในการจัดทำนวัตกรรมให้ประสบความสำเร็จ ทำให้นักเรียนได้ฝึกทักษะการอ่านการเขียน จนเกิดทักษะที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ